แดง3ส้ม 3
วันนี้ อย่าเพน
เดี๋ยวจะแพ็กก่อนเสือออกไปก่อน
อย่าเพนนะ
ถอยออกเอาถอยอันนี้ออกไปก่อน
เสือถอยแม่
เสือ
ก็ได้พี่แอนถอยหลัง
ให้พี่แอนแพ็ค
เดี๋ยวจะแพ็
ไป
กล่อง
ก
4
กล่องให้ไป
5
อ้าวบิน
มา
5
นายเสือออก
โอ้ยจะปล่อยเขา
บอกว่าให้แอน
ตามสบายเขา
มา
สวัสดีค่
ให้แอนอะไร
กล่องเล็ก 5 2 B 5แดง
ะ
เอ้าอันนี้มันสีขาวแบบ
3ส้ม 3มี 5 กล่อง
ได้อยู่ก็ได้
1 2
ที่เลยว่าป้าว่าเขาเบิ่งเดลายังไม่ได้แจ้งไลน์มาอยู่
3 4
เดี๋ยวแล้ว
5อันนี้แดง3ส้ม3 5 กล่อง
อันนี้ยังไม่แพ็คเอาถอยออกก่อน
จะได้ง่ายๆ
อันไหนแพ็คเอามา
ต่อกล้องบอก
แล้วก็
ให้เขาแพ็คก่อน
คุณณชรัตน์เนี่ยแดง6ส้ม6แดง12ส้ม12
เอออันกล้องนี่ต่อบอก
6ส้ม6
หรือว่า อาเสือคุย
อะไร
แอนว่าให้เอาอะไรให้ทำยังไง
อ๋อ ว่า
กล้องห้าวนี่แพ็กบออันต่อกล้องบอไอ้คือเขา เอ็ดคืออันเขาอันอีมิวเอ็ดเมื่อวานนี่บอ
เออ มันมีพ่อกระต่อเอา
อันนี้พ่อละต่อเอา
เดี๋ยวป้ากับ
แล้วก็ซื้อเพนเลยว่าที่มันเบิดนะเพนเลยว่ามันเบิดนะ
แดง 6ส้ม 6 บับเบิ้ล
บักเบิ้งเพนเลย แอน จักเพนเลยมาซื้อมามันเบิด แล้วก็กล้องอีบอก
เออยังอะซื้อเมื่อ
เออ เขาฮอดแล้วบอกหรือ
อันนี้
แดง 6ส้ม6
ยัง
2เอา
แพ็คเลยใช่ไหมใส่แล้วเนี่ย เอาอันนั้นมา
มืดกับหมิวกับจ้าเอ็มกับป้าไปนะ
แล้วก็เอาอันเล็กเอาไอ้นั่นมาติดด้วย
พอแล้ว
เออ
3รวมกัน
แล้วก็เอาไอ้นั่นมาติดด้วย
อันนี้แดง6ส้ม6 2กล่อง อันนี้ต้องต่อกล่องคือ แดง6ส้ม6
ต่อกล้องมาเลยเหรอ
ไอ้มิวก็สอนไว้เมื่อเช้าอยู่
ต่อกล้องบอกเถอะนี่นะ
แดง6ส้ม6 มีทั้งหมด 3 กล่อง
โอ้ อันนี้ครีม
ย่านั่นมานั่นน่ะเขาจัดอยู่นั่นน่ะลุกแม่
แดง 6ส้ม6
แรงหกจุ่มหกสิเลย
อ้าวลืมแล้วบอกลืมแล้วบอกแหมไม่ได้แพ็ค 2 วันแล้วลืมอีกแล้ว
นี่ 3 ลังเนี่ย แดง6 ส้ม 6แล้วก็แดง12ส้ม12โอ้อันนี้ต้องใช้ลังใหญ่เลยเนาะ
ต้องไปต่อ
อันนี้แดง12ส้ม12
เอา
ย่าจัดอย่างนั้นเอากล่องไปใส่เลย
เอากล่องไปใส่เลยย่ามันไม่เยอะเดี๋ยวมันจะหลงกันนี่
นี่แล้วนี่เดี๋ยวนี่เกิด12 12 12อันนี้เรา
นี่ไงไอ้นี่สาม
เสือเอาสกอตเทปมาให้ด้วยเด้อ
แบบนี้เรามาซื้อ เอามาซื้อเรามาซื้อตัว12กับ12
นี่ใส่แบบนี้ โอ้ ยืนบังกล้องเขา
ต้องกล้องไม่ต้องเอามาซื้อแล้วก็ไม่เป็นแล้ว
ก็อย่างละ3 ขวดจะไม่เป็นจำไม่ได้แล้วเหรอ
จำได้อยู่แต่ให้แอนแค่ของก่อน
มันแค่ลืม ยังไงทำให้ดู
มาบินมาบินมา
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
บินมา ย่ามา ย่ามาไปละบินมา
ไปนั่งลง บ่เท่านี้บ่อันห่อนะ
นั่นบินอยู่พุ่น มาเอาบินขาวไหม จ้ะไป
มันต้องเอาปลาร้าใส่ก่อน
และ แล้ว
อ่ะ
ไอ้นั้นล่ะ
ค่อยเอาบินใส่
ปลาร้าใส่ เอามาเอาปลาร้าใส่เอา
ย่ามา โอ้อันนี้แดงหกอันนี้หก
อะไร
เอาสามมาก่อนเอาสามอ่ะของสามมีไหม
แดงหก
ย่าบ่แม่นได้นะ
สามเอาสาม
อันนี้ที่ต่อ
บ่แม่นบ่แม่นบ่เกี่ยวเด้อกองน่ะ
มาก่อน
อย่าเอาตรงนี้เลย
เด้อ
อย่าไปเอานั้น
นะ
เอาสิเลย
อันนี้ของ
เอานี่กอง
เอาที่กองของเราเอาที่กองของเราเหมือนเดิมนั่นแหละ
เอามาบ้าเอาไปเลย
ไหนบินขาวนี่ บินขาวมา
เอาเพิ่มเมื่อกี้นี่เลยจะมีแมนบ่
มันต้องต่อบ่ดิ เดี๋ยว
เอาเบิ่ง
มันมี33ไหมอ๋อนี่เสือ ได้แล้ว33อันนี้66
33มา
มา33มาเสือส่งมา
33ใส่มา
สาม
33
นี่มา อันนี้แดงสี่
33
แดงสี่แดงสี่ แดงสี่ส้มสองย่าดูบินด้วยย่าดูบินด้วย
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอันนี้แดงสี่ส้มสามแล้ววะเสือ
ดูบินด้วยนะนั่น
แดงสี่ส้มสองอันนี้
อ่ะ
แดงสี่
เสือแดงสามส้มสามเสือนี่
เอาแดงมาสี่
อ่ะ
อันนี้แดงสามส้มสาม
แม่ดาไปไหนแม่ดา
แล้วก็แดงสามส้มสามเสือนี่
เราเอามาไปฉีดยา
เออมา
เราเพิ่งมาเมื่อกี้ตะบันหมู
อันนี้33หมดเลย
เรามาไปหาหมอ อันนี้เท่าไหร่นะ
แดงสามส้มสาม
อันนี้ ส้มสามแดงสามส้มสาม ใส่ส้ม
ต้มแล้วเนาะกันยังแดงอีก
สาวคนนี้น่าจะหมดไปแล้วนะ แดงสามส้มสาม
มา แดงอีกมา
นี่ไง
อะไรนะอ่านดูนี้
แดงสามส้มสาม
สาม เอามาอีกอีกอันนี้เด้เขารู้ผลงานไม่ได้ มุมเป็นไงบ้างสามส้มสาม
กำลังไล่ดูให้ทุกคน
แล้วก็บอก อันตัวนี้นะตัวนี้นะ12ขวดน้ำอันเสือนะ ย่าเอาไปกองเอออันละ 12
แดงหกส้มหกแดงหกส้มหกแดงหกส้มหกสามลัง
เออเอาสามล่างอะไรแม่หรอวะ ติดอย่างนี้เลยเหรอพี่เสือมองดูดูนี่
นี่ เยอะไปเยอะไป
พี่เสือติดตังอย่างนี้เลยป่ะ
หนึ่งสองสี่
ติดอย่างนี้เลยเหรอดูนี่ดู
ใช่ ย้ายบ้านไปนะ ดูลองดู ใส่ด้วยใส่ได้ไหม
ฮะ
จำไม่ได้หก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 
โอ้โหว่ะ
หกหก ตอนนั้นเราใส่แค่นี้ ใช่ไหม
เออเจอตรงนี้นะ
เออ นี่ทำไม มันดูเก่าๆอยู่เพราะอะไร มันปกติแต่มันไม่ปกติ
สงสัยอันสงสัยเขาแก้งาน เออแก้งานก็เลยขึ้นไป สงสัยเอาแก้งาน มันเอามาแล้วมันอันนั้นนะ
แดงหกส้มหกมีสามลัง เอ้าหมดแล้วเหรอ
โอ้กันกระแทก
เอาออกไป
แก้งานนะไม่ใช่ไม่ใช่สติ๊กเกอร์บอกกันกระแทกโป๊ะที่เสือนี่เหรอ มันมีตัวนี้เหรอวะ
อันนี้ อยู่
ก็ป้า เนี่ยนะ
นี่เหลือง
นั่นไงก็นั่นไงไม่มีก็มีสีขาวสีขาวนั่นไงมีไม่ใช่ ไม่มีอยู่
ไม่มีแล้วเหรอ
อะไรมา ก็นั่นน่ะกันกระแทกไม่ใช่เหรอกันอะไรแดงๆไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้อันนั้นได้มาที แล้วมีสีขาว ไอ้นี่จะไม่มีเสียแดงส้มไม่มี ยากอ่าน อ่านว่า ไม่ได้เอาเจอเอาส้มแดงก่อนแดงสามโอ้ส้ม อันนี้ก็ เรือแต่สี
ส่งตัวถ่ายวิดีโอ
เอาใส่ให้หน่อย
คือบอกว่าใส่ไม่เป็น
ก้อนกระแทกสองอัน หมดจ้ะ
ง่าย
ต้องชิดกว่านี้
ต้องคิดกว่านี้
แล้วก็ขอบด้วยใช่ไหม
ใช่ แดงหกส้มหกหนึ่งลังสองลังสามลัง
น้องต้องติดอะไรด้วยสีแดงๆด้วยเหรอ นี่ใช่ไหม กันกระแทกมันไม่ได้อะไรเลย นี่นะ
ไอ้สติ๊กเกอร์มีไหมย่าเทกันกระแทกอะ
ฮะ
ประเภทที่เขียนว่ากันกระแทกระวังแตกนะ
เป็นสีแดงแดง
สีแดงอ่ะสีขาวสีแดงนะ อันไหนแล้วที่มี12ขวดเอ้ย24ขวดนะ
ไหน อะไรอีกไหนอีกเสือ
อันไหน24ขวดไปไหนแล้วสติ๊กเกอร์
ก็ใส่กันอยู่สองคนกับย่า
สติ๊กเกอร์หายไปไหนอ๋ออยู่นี่มีเอามาวางให้แล้ว
เกอร์อะไร
แดง12ส้ม12ใช้การต่อรัง มาแพ็คใส่ก่อนถึงจะต่อทีหลังไม่รู้ความสูง
อันนี้เหรอ
อย่างละ12
อันนี้เลย
ฮะ
อันไหนนั่นไงใส่กระแทก
พอได้อยู่ใช้แทนได้แต่มันไม่ใช่ของมันหรอก
เก็บได้สองอันนี่แหละ
พอได้อยู่ วันนี้จะเป็นการต่อรังครั้งแรกนะฮะเรายังไม่เคยต่อนะฮะมีแต่ป้ากับเหมียวแล้วก็น้ำมนต์ทำนะฮะ
แต่เรื่องของเรื่องมันหมดเลยได้ค่ะอันนี้นั้น เออ
อ๋อ bubble เหรอ
ค่ะเออเบิดแล้ว
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เบิดแล้วบ่มี
อ๋อไม่มีเลยเหรอโอ้ทางนั้นก็ไม่ได้แพ็ค
แม่ เออมันไม่มีมันหมดแล้ว
ไม่งั้นก็เรียงใส่กล่องไว้แล้วก็เรียงไว้นี่แหละแล้วพอเราแพ็คมาปุ๊บเราก็แค่ห่อแล้วก็แพ็คเลย
ต้องรอแพ็คตอนเย็นนะครับผมนะ
มาถึงตัวไหนก็ถึงตัวนั้นแค่นั้น
FC ที่สั่งอย่างละ12นะครับผมนะ
หันไปทางนู้นนะบังทำไมล่ะ
ของคอยไปไหนวะเมื่อกี้นี่ไง
หันไปบอก FC ทางนู้น
ฮะ
FC ที่สั่งมาอย่างละ12 ยังไม่ได้แพ็คนะฮะขออภัยจริงๆนะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่สีแดงสีเหลือง สีเหลืองไม่ใช่ไหน
ใส่กล่องไว้เลย หมดแค่นี้เหรอตัวนี้ด้วยยกขึ้นไป
สีเหลืองไม่ใช่
แต่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นะ
เอาใบอันนั้นเอาไม่มี
อืม
อันนั้นเอาแผ่นใส่ไว้ใส่ลังไว้ นั่นนะที่เก็บใบพิมพ์ไว้เอาไปไว้ข้างใน แต่ก็ใส่ลังไว้เลย
คุณภัทรพรจังหวัดเลยแดง 6ส้ม6ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของมันอีกเหรอ
อ๋อรู้แล้วเอา bubble ในลังครีมดีกว่า
อืม
ไปรื้อออกมา มี bubble อยู่ไหม
เดี๋ยวไม่มี
เวลาตัดแค่นี้ทำไงจะได้ไปหาคมเลย
คมไม่มี อะไร นี่หาคมไม่เจอพูดมันหาคมไม่เจอ
หาคมไม่เจอ
เออใครบอกว่าหาไม่เจอนี่
เอาชุดว่าอะไรหมดเลย อยากรู้
นี่ ไม่เรารู้แล้ว
ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ตื้อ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 
คนที่ ไม่ดีก็ห่อไม่ได้นะ อะไร
ก็เก็บ
บับเบิ้ลมันหมด
อันนั้นก็ห่อไม่ได้นะ
บับเบิ้ลมันหมดแล้ว
เก็บบินไว้
อันนี้เก็บ
เก็บบินไว้
ใส่ลัง ไม่ได้
เก็บบินไว้เอาไว้
เขามาเมื่อแรงนะ
ตอนเย็นนะ คุณผู้ชมอาจจะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ไหนล่ะการกระแทกการกระเทือน
อะไรเอาสติกเกอร์ ไม่มีนะ
ได้หรอ ได้ทำไมไม่หมดแล้ว ไปข้างบน
อ่ะเก็บไว้
แต่ความโชคดีของเราคือขวดมันเหนียวมาก
ได้ลังมันอยู่ไหนเอาลังนั้นก็ได้
ยังไม่มีเอฟเฟกต์มาผลตอบรับว่าแตกเลยนะฮะแสดงว่า ยอดเยี่ยมมากโรงงานนี้ นะทำบรรจุภัณฑ์ให้สวยงามแล้วก็แข็งแรง ทนทาน
ดินเอาดินออกแต่ว่าของเอาไว้นั่นแหละ
มาได้พอดีเลย
มีดินอีกไหม
ตอนนี้ต้องเอาไปเก็บไว้คืนนะย่านะ
มีเสือ
ไม่งั้นมันจะลงนะย่านะ
เหลือแค่นี้เหรอ
ย่า
ดินก็ใส่กล่องไว้แล้วไงเสือ
12 12ใส่กล่องไปแล้ว12เนี่ย
ไม่ก็กลัวมันหายไงเราก็เอาดินออก
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ย่ายกมาเลย
เก็บแล้วก็ใส่ใส่กล่องแล้วเอาดินหยอดเข้าไปดูดิ
12
เอาไว้ใส่ไว้เลยเหรอไม่ได้
แจ้งบุกก็ใส่ไว้เลย
จะแยกเก็บไว้ที่โต๊ะก็ได้ได้หมดแหละ
เอ้าทำไมมันมีดินอยู่
12 12จ้า
เหลือนี่ นั่นแหละไว้ในนี้บ่
12 12ไว้ในไว้ออฟฟิศละ
เอาไปไว้ออฟฟิศดีกว่าเดี๋ยวมันปลิวหาย
เผ
เหลือแค่สองอันนี้ใช่ไหม
ื่อมีใครเอาไปจำนำไง
เหลือแค่สองอันนี้ใช่ไหม
มันสติ๊กเกอร์เนี่ยนะ
และอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ของใคร
ไม่รู้แล้วของมันอยู่ข้างพี่แอน
ใคร
อันนี้ของใคร
ใครแพ็คยาแพ็คบอก
ไม่ เกี่ยวกับเราเขายังไม่ได้แพ็คเลย
ลองยกดูลังไหนที่เบาผิดปกติเอาเลยยกดูเร็วเร็วเร็ว
เอา
เผื่อมันเบาผิดปกติมันจะรู้เลย6 ขวดกับ3 ขวดอ่ะ
สักครู่จ้าหมดเลย
มีหมดเหรอ
เข้ากัน
แล้วใครเป็นคนแพ็ค
ไปเป็นคนแพ็ค
อันนี้ของครัวกลางหรือเปล่าอะไรอะ
เอาไปแล้ว
ครัวกลางไปยัง
ปิดคลิปดิ
ของครัวกลางไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ในเพราะว่าเราแพ็คแค่คนละสองกล่องเอง
อะไร
มันอยู่ในวันนี้เราแพ็คเลย ที่เลย มันกล่องมัน
สรุปว่าที่เพิ่นปิ้นมาเหลือแค่สองอันนี้เนาะ
เหลือสองอันเขาบับเบิ้ลหมด
ถ้าเดี๋ยวมันจะแบบไม่มีใครนั่นหรอวะ นี่มันไม่พอเราไปหลังมือเจ้านะ